I'm Hua Mulan.
ภาพยนตร์ live action เรื่องยิ่งใหญ่แห่งปีของดิสนีย์อย่างมู่หลาน ดูเหมือนจะหมดโอกาสที่จะได้ทุนสร้างคืนซะแล้วล่ะครับ หลังจากที่หนังเข้าฉายไปได้ สิบ วัน แต่กลับทำรายได้ไปเพียง เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์เท่านั้น โดยแบ่งเป็นรายได้จากยอดขายผ่านช่องทาง Disney Plus ราวๆ สามสิบสาม ล้านดอลลาร์ และยอดขายตั๋วที่โรงภาพยนตร์ทั่วโลกอีกราวๆ สามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ทุนสร้างของภาพยนตร์เรื่องนี้ หากรวมงบการผลิตและงบการตลาดแล้ว คาดว่าน่าจะสูงถึง สามร้อย ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว การออกมาประเมินว่ามู่หลานน่าจะเป็นยักษ์ล้มครั้งใหญ่แห่งปี เกิดขึ้นหลังจากที่หนังเข้าฉายในประเทศจีนเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา และทำรายได้ในสุดสัปดาห์แรกไปเพียง ยี่สิบสามจุดสอง ล้านดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจ เมื่อเทียบกับภาพยนตร์ live action ของดิสนีย์หลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมา แต่ก็อาจจะน้อยไปสักนิด เมื่อเทียบกับความคาดหวังของดิสนีย์ที่ต้องการให้มู่หลานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในประเทศ จีน
Of our northern cities.
อันที่จริงแล้ว รายได้เปิดตัวที่ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จของมู่หลานในประเทศจีน เป็นไปตามความคาดการณ์ของชาวเน็ตหลาย ๆ คนก่อนหน้านี้ ที่ออกมาคาดการณ์เอาไว้ว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก ที่หนังจะไม่ได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ชมชาวจีน หลังจากที่ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา นักแสดงนำผู้รับบทมู่หลานอย่างหลิวอี้เฟย ได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารวาไรตี้ ว่าเธอภูมิใจที่เป็นคนเอเชีย แทนที่จะพูดว่าเธอภูมิใจที่เป็นคนจีน ประเด็นนี้ทำให้ชาวจีนหลายคนไม่พอใจ ที่หลิวอี้เฟยดูเหมือนจะไม่ภูมิใจในความเป็นคนจีนของตัวเอง ถึงกับไม่ยอมพูดออกมาว่าเธอเป็นคนจีน จนนำมาสู่กระแสต่อต้านหลิวอี้เฟยจากผู้ชมชาวจีนจำนวนมาก โดยพวกเขาบอกว่าจะไม่ขอติดตามผลงานของหลิวอี้เฟยอีกต่อไป รวมถึงภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่างมู่หลานของดิสนีย์ด้วยเช่นกัน
I think I'm so proud to be um, an Asian and uh,
อย่างไรก็ตาม นี่อาจไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดที่มู่หลานทำรายได้ไม่ค่อยจะน่าพอใจนักในประเทศจีน เพราะในเวลานี้ดิสนีย์กำลังเผชิญกับปัญหาที่ใหญ่กว่า นั่นก็คือการละเมิดลิขสิทธิ์ เพราะภาพยนตร์เรื่องมู่หลานได้หลุดออกไปตามเว็บไซต์ดูหนังเถื่อนอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ดิสนีย์ปล่อยหนังเรื่องนี้วางขายในช่องทางสตรีมมิ่งของตัวเองอย่าง Disney Plus เมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งหลายคนก็มองว่านี่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ของดิสนีย์ที่นำมู่หลานมาใช้ใน Disney Plus พร้อมกับการเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้มู่หลานไม่ได้รับการตอบรับที่ดีมากนักจากผู้ชมชาวจีน ก็น่าจะมาจากคุณภาพของตัวหนังนั่นเอง เพราะแม้มู่หลานจะได้รับคำวิจารณ์ค่อนข้างดีจากนักวิจารณ์ฝั่งตะวันตก แต่กลับได้รับคำวิจารณ์ที่ไม่ค่อยจะงดงามนัก จากทั้งนักวิจารณ์และผู้ชมชาวจีน โดยทำคะแนนได้เพียง สี่จุดเก้า คะแนน จากเว็บไซต์วิจารณ์ภาพยนตร์ชื่อดังของจีนอย่างโต้ป้าน ชีเหวินชู นักวิจารณ์ภาพยนตร์และศาสตราจารย์จากปักกิ่งอะคาเดมี่ได้กล่าวกับเว็บไซต์ Global Times ว่ารายได้เปิดตัว ยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ของมู่หลานในจีนแผ่นดินใหญ่นั้น ไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายแต่อย่างใด เพราะหนังเรื่องนี้ล้มเหลวในการดำเนินเรื่องที่ดึงดูดใจ แถมยังนำเสนอข้อมูลที่ผิดพลาด และขาดความเข้าใจในวัฒนธรรมจีน โดยเฉพาะการใส่สิ่งต่างๆเข้าไปในภาพยนตร์โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องตามยุคสมัย ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือบ้านดินถูโหลของมู่หลานในภาพยนตร์ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ซ่ง หรือช่วงปีคริสต์ศักราช เก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพัน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่มู่หลานตามตำนานแล้วเธอเกิดในสมัยราชวงศ์เว่ยเหนือซึ่งตรงกับปีคริสต์ศักราช สามร้อยแปดสิบหกถึงห้าร้อยสามสิบห้า หรือราวๆห้าร้อยปีก่อนที่จะมีบ้านดินทูโหลเกิดขึ้นในประเทศจีน ผู้ชมภาพยนตร์ชาวจีนยังออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านแอปพลิเคชันเว่ยป๋อในเชิงขบขันอีกว่าการแต่งหน้าของตัวละครหญิงในมู่หลานดูจะใกล้เคียงกับสตรีในราชสำนักฝรั่งเศสช่วงศตวรรษที่สิบเจ็ดมากกว่ารูปแบบการแต่งหน้าที่สตรีชาวจีนนิยมกันในสมัยราชวงศ์เว่ยเหนือ ส่วนชุดเกราะที่ดอนนี่เยนสวมใส่ก็ทำให้นึกถึงชุดของนักรบญี่ปุ่นมากกว่าจะเป็นชุดเกราะของแม่ทัพชาวจีน ผู้ชมชาวจีนยังบอกอีกว่าพวกเขาคิดว่าทีมสร้างหนังเรื่องมู่หลานไม่ได้ใช้ความพยายามมากนักในการค้นคว้าประวัติศาสตร์หรือวัฒนธรรมของชาวจีนผู้ชมชาวจีนวัยรุ่นจำนวนมากยังได้แสดงความไม่เห็นด้วยกับค่านิยมที่ถูกถ่ายทอดออกมาในมู่หลานฉบับดิสนีย์โดยกล่าวว่าเรื่องราวของมู่หลานที่พวกเขาคุ้นเคยมีธีมหลักอยู่ที่เรื่องของความรักชาติแต่ดิสนีย์กลับเปลี่ยนธีมหลักของมู่หลานให้เป็นเรื่องราวของกลุ่มทหารที่ปกป้ององค์จักรพรรดิอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า ส่วนยุ่นเฟยหยางนักวิจารณ์ภาพยนตร์ชาวจีนที่มีผู้ติดตามบนทวิตเตอร์มากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนก็แสดงความคิดเห็นว่ามู่หลานฉบับ live action ของดิสนีย์มีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาสำคัญหลายอย่างจากเรื่องราวดั้งเดิมที่คนจีนคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กมันจึงเป็นเรื่องยากที่ผู้ชมจะรู้สึกเพลิดเพลินกับการชมภาพยนตร์เรื่องนี้ หลังจากที่มู่หลานทำรายได้เปิดตัวสุดสัปดาห์แรกในประเทศจีนได้เพียง ยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์เว็บไซต์เหมายันก็ได้ออกมาประมาณการว่าเมื่อสิ้นสุดการฉายหนังเรื่องนี้น่าจะทำรายได้รวมในประเทศจีนราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์เท่านั้นซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ดิสนีย์คงจะยิ้มไม่ออกแน่ๆและเมื่อมองไปที่ตลาดอื่นนอกจีนแผ่นดินใหญ่สถานการณ์ของมู่หลานก็ดูจะมืดแปดด้านไม่ต่างกันภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกบอยคอตจากกลุ่มผู้สนับสนุนประชาธิปไตยในฮ่องกงไต้หวันและประเทศไทยจากกรณีที่หลิวอี้เฟยได้ไปรีโพสต์ข้อความทางเว่ยป๋อของนักข่าวคนหนึ่งที่ประกาศจุดยืนว่าสนับสนุนตำรวจให้ใช้กำลังปราบปรามกลุ่มผู้ประท้วงในฮ่องกงและล่าสุดก็ยังเกิดกรณีอื้อฉาวขึ้นอีกครั้งเมื่อสสและวุฒิสมาชิกจากพรรครีพับลิกันได้ออกจดหมายเปิดผนึกถึงบ๊อบชาเพก ซี อี โอ ของวอลต์ดิสนีย์เพื่อขอคำชี้แจงอย่างละเอียดจากกรณีที่มู่หลานใช้เขตปกครองตนเองซินเจียงในประเทศจีนซึ่งตกเป็นข่าวว่ามีการกักขังและทารุณกรรมชนกลุ่มน้อยชาวมุสลิมอุยกูร์มาเป็นสถานที่ถ่ายทำโดยผู้ที่ออกมาบอยคอตหนังเรื่องนี้ก็ได้ให้เหตุผลว่าการเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องมู่หลานของดิสนีย์ก็เท่ากับเป็นการเห็นดีเห็นงามกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นโดยรัฐบาลจีน เจอศึกรอบด้านแบบนี้ทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า ข้อพิพาททางการเมืองปัญหาเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์รวมถึงคำวิจารณ์ทางลบจากผู้ชมชาวจีนเห็นทีภาพยนตร์เรื่องมู่หลานฉบับ live action ของดิสนีย์คงยากที่จะทำกำไรกลับคืนมาให้สตูดิโอแล้วล่ะครับยังไงก็ขอเอาใจช่วยให้หนังเรื่องนี้ขาดทุนให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็แล้วกันครับ